ยา มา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 
ไปเร็วท่านเจ๊ก
มีบ่มีบ่
ท่านเกียรติ เขาเป็นอะไรปลาพะนะท่าน
คือมีจับกระสู
นั่นแล้ว
มามากับพี่เอาพี่เอาพี่
เอาจังสิ
เอาจังไรดีท่าน
ว่ามีอยู่วิธีหนึ่ง
วิธีอย่าง
ที่ไหนเปิดเบิ้งกันนะ
กลับปะ
กลับบ่ได้
บอกกลับจังไร ยังอยู่สี่พันกว่ากิโลแล้วว่าท่านได้เห็นปลาจักตัว
แค่กลับตอนนี้ข้อขาด
ข้อขาด
ไปอีกจังเลย
อีพีเอสท่านใส่ว่าอะไรนี่
อะไรอะไร
ไหว มามามา ไป
พวกเขา ขาด
ได้ไหมป่าไหม
ขาดก่อน
ไม่ยังไป
ผู้ใดล่ะท่าน
ผู้ใดวะ
ไปนะ
ผู้ใดคือส่งฟรีไง
ใช่แล้วขาดไปก่อน
มีหวังขัดมาดิ
ยัง
ปล่อยป่าก่อน เฮ้ย
ไป
ไปดีวะ
ตาขอไปครับ
ไป
วานเอาท่านเอาเอา แขกมา
เออ หยุดมาเดี๋ยวนี้ พวกท่านเป็นไผนี่
ให้ปลาอยู่
ฮะ คือไหนมาเอาป่าอยู่หนองน้ำแห่งนี้
แล้วท่านเป็นผู้ใดกันขึ้นมาหาพระเอาเอาปลาแน่นอนไหมเหรอ
ไม่แล้วชุดเดียวมากมาก
บอกไม่ไหมล่ะ
ท่านเป็นผู้ใดกัน คือมาหามเขาเอาปลาแน่นอนนะพระนี่
เอาว่าเลยนะ
โอ้ยหามเลย
ของเขาตอนนั้น เรานี่คือเทพาอารักษ์ที่คอยปกปักรักษาหนองน้ำแห่งนี้ แล้วพวกท่านเป็นไผกัน
บอกเข้าไปครับ
จังสี่ ถ้าเกิดว่าท่านเป็นเจ้าของปลาน้องเนี่ยเข้าขอได้บ่
ขอน้ำเราก็ได้หรอกหนองน้ำแห่งนี้ไม่เจ้าของได้ท่าน
ผู้ใดกัน
เจ้าของ
เจ้าของ
อยากคู่เป็นบอว่าเป็นไผ
ผู้ใด
เงียนหน้าเบิ่งตั้งแต่คน ทางพี่ทางพี่ ไว้
ฮะ
พี่
มาเถอะขอน้ำ
เฮ้ย
เฮ้ย
ผีหลอกผีหลอก
โอ้ย จะมาผีหลอกกันไหนเทวดา
ฮะ
ฮะ
เทวดาเทวดา
เทวดา เทวดาอย่างที่นี่ของขาเจ้าค่ะ
ผมว่า
ขอขอเลือกเป็นพวกขอสิ
ขอเพิ่นขอเพิ่น
พวกท่านคือผู้ใดกันมีจุดประสงค์อย่างกันนะฮะ
เออ คือจังสี่ดอกทางเทวดา คือพวกขาพระอ้วนทั้งเบิกนี่สี่ห้าหกค่อยนี่
ว้าย เอาคน
สี่ห้าหกคนนี่เป็นลูกเคยของทางพญาสามวงศเน่
แม่
ให้มาหาปูหาปลากับเลี้ยงกับบ้างแข่งกับปักงอปลาที่ไรหลวง
อ่า
ถ้าเกิดมาพวกขาพระอ้วนทั้งเบิกนี่ บ่ได้ปากเข้ามาแล้วก็ต้องถือ ปากข้อ
ปากข้อปากข้อ
นี่หมายความว่า พญาสามนี่ให้พวกท่านหกเคยนี่มหาพาป่าแข่งกันกับบอกป่าป่าใบแมนบอ
หาปลา
แม่นแล้วท่าน
อ้อแม่งแล้วแม่งแล้ว
เคยขวัญ หัวลอยอย่างมารถโมได้เจ้านะ ไปหาปลามาบอก
หาปลาอีกน้องนึง
เดี๋ยวเจอกันอีกอยู่รองทางล่างเนอะ
อ๋อ
ผู้ไปเคยเจ๊ก
ถูกต้อง
ไอ้บ่เนาะป่าผู้ขา
ผมว่าเกี่ยวเด้อ
เอ๊
อยากได้ปลาแต่น้อยเนาะ
เมื่อกี้บอกว่าป้าปลาใบที่ไรหลวงเนี่ย
ฮะ
ก็มาหาปลาอยู่นี่คือกัน
แล้วท่านจะหายมังกรในเทวดา
โอ้ยมันบ่หายปะนั่นทั้งโตกับเหม็นเขาบ่ให้มันดอก
โอกระเม็นดำกระดำ
โอ้ สลักหลักแหลมมากเลย
พวกท่านเนี่ยเป็นคนมีบุญได้หกเคยเนี่ยเขาก็เลยว่าสีมอบปลาอยู่หนองน้ำแห่งนี้ให้พวกท่านกลับเรียกกลับบ้านกันเลยแต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอ้ย
เดี๋ยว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 
ฟังให้มันจบก่อนแน่นอน
นักแล้วเนาะ
พวกท่านทั้งหกคนนี่ต้องมีสิ่งมาแลกเปลี่ยนกับเฮาสนอก
ห่วย
แนวแนกเพียง
บอกเพื่อนท่านบอกเพื่อน
ว่าว่าสิเป็นแก้วแหวนเงินทองเพชรนิ่งยิงดา
แม่น
พวกขาพวกว่านี่พกมาเป็นสิบลกสิบร้อยสิบข้างเศร้าข้างอะไรมาถวายทาง
โอ้ย
เทวดา
พวกนั้นเฮามีเบิดแล้ว แต่สิ่งที่เฮาต้องการเนี่ยก็คือ
คือ
อย่างนอกเนาะ
ปลายจมูกของพวกท่านทั้งหกเขย
ไปจมูก
เออ
อ่าอาจจะขี้เด้อครับ
ฮะ
ผมว่าให้ได้บ่ผมยังไม่มีจมูกอยู่
โอ้ย บ่ให้กับบ่ได้ เอาที่ล่ะระวังกับเรียกกับว่างไปเราถึงปาดคอเอาจะไหนเอา
จะไหนเฮา
เอาเอาบ่ห้อง
เออเอาเอาทางเทวดา
เอา เอากลับไปห้องถือปลาข้อนี้เขาไม่ได้ปลา
เออแบ่งตัวเอาเนาะ
เอา
เนาะ
เอาบ่เอา
เอาท่านเอา
เทพาเอ้ย
พระเจ้าข้าพระองค์
ไปน้ำไปจมูกของพ่อฮกเคยนี่กับเอดีพีน่ารักมากพอ
ไปใช้ไปใช้
ไปไม่เข้าไป
รับด้วยเก่าพระเจ้าค่ะ
แต่ว่าอย่าปาดเลิกเด้อมันสิถึงซิลิโคน
โอ้ยได้เลยพระเจ้าค่ะ
ท่าน
โอ้
ท่านมีซิลิโคนบ่
มี โอ้ยแต่แม่นึกบึกครับ
อยากเกิดเป็นเทวดา
โอ้ย
เออ
แท็กซี่ได้ไหม ซอยกันทำมาหากิน
ไอ้ยา
อ่า พวกนี้บ่มีดังเอาหูแทน
ยังว่าท่านปาดอยู่เตาตีเป็นหยัง
ผู้นี้ว่ามีดังเอาหูแทนเลย
อีบาดนี่
โอ้ดังเสียเลยพระองค์
ปาด
บอกว่าเอาหูแทนมา
ดังเสียอีนี้น่ะ
โอเคเอาหูไม่ไปเลย
ไปเร็วๆเลย
เห็ดคือกูเลยกู
เขามาท่านปาดอยู่ อันนี้ก็ได้ ได้มาหมดแล้วยัง
ได้มาเบิดแล้วพระเจ้าค่ะพระองค์
ไปปาดอาจารย์เตาน้ำปอบไป
สิไปปาดทำไม
อาจารย์เจ้าก็ต้องตั้งดังตั้งคำมัน
โอเคเอ้ย
นอ
เฮาจะทำตามสัญญา
จะไหนเนาะ
พวกท่านเนี่ยไปน้ำป่าน้องนำอยู่ในป่าเนี่ยอยู่ในน้ำน้องนี่เนี่ยกลับเวียงกลับว่างไปไหนเลยเชิญ
เอาเบิดเลยเนาะท่านเนาะ
เอา
บอละ ปลายจมูกของพวกท่าน หัวอย่าง
อย่าง
มีขาแค่ ปลาเซี่ยวคนละโตเท่านั้น
ตัวเดียว
เออ
ไป
โอ้ยเนาะ
ให้พระองค์พระองค์พระ
มา
เอาอะไรให้คนละ
เจ้าค่ะ
ไม่ยัง
ตัวน่ะ
ขอการุณาจะโกงไม่ได้
โอ้ย
ให้ก็บ่ได้
ปลาซิ่วเอาไป
ให้ตัวอะไร
เออ
ปลาซิ่วคนละโตเท่านั้นเร็วๆ
ไป ท่าน
กันชีดีกว่ากันกด
เดี๋ยวไปไปช่วยอะไร
เคยขวัญ
โอ้ย
ไปเอาปลาน้องน้ำอยู่ข้างหลังเดี๋ยวนี้
ปลาน้องน้ำ
ว่าแล้วว่า อย่ามาทางนี้มันบ่หมัน
พวกเราโตเด้อ
อ้าว
ครับ
เขาในเมืองคนนะมองมันสิมัน มาบ่ถึง
ตากับตาตัวน้อยๆนี่
แต่ว่าเขาต้องขอบคุณท่านเทวดาอีกทีหนึ่ง
ฮะ
ขอบคุณจังได้
เฮ้ย บ่ขอบคุณจังไดท่านเขาบ่ได้ปาจากท่านเทวดากับเมื่อบ้านเมื่อเมืองถือปาดข้อแท้แน่นอน
อาจารย์เฮา
บอก
แม่นบ่ท่านว่า
แม่
นั่นแล้ว
ไปหอใส่กัน
ขอบคุณท่านเทวดา ขอบคุณท่านเทวดาหลายๆไอ้
ขอบคุณท่าน
ไป หายตัวได้
หายตัวได้อีนี้
โอ้
อัศจรรย์นี่ดี
สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่จริง
สมกับเป็นเทวดา
ทราบว่าได้แล้วพวกเขา
เออ
เปล่าน้ำป่าไปทุ่นถวายแก่องค์พ่อพญาสามน ป่ะป่ะ
ออกทางเดิน
เออเดินทางสะดวกบ่ได้แน่นอน
เดี๋ยวข้าพเจ้านั่งก่อนเด้อ
ฮะ